นิยามของการกระจายอำนาจมันจะต้องแบบไหนถึงจะเรียกว่ากระจายอำนาจมาจริงๆ
คือถ้าเอาคำว่ากระจายอำนาจเนี่ยมันมีความซับซ้อนเนาะคือกระจายอำนาจมันมีอยู่3อย่างเอาหลักๆแบบง่ายๆ1คือการกระจายอำนาจทางการบริหาร2การกระจายอำนาจทางการคลังและ3การกระจายอำนาจทางการเมืองหมายความว่าเวลาเราพูดถึงการกระจายอำนาจบางประเทศที่เขาเป็นแบบคอมมิวนิสต์จ๋าเนี่ยนะหรือว่าเป็นประเทศที่เป็นเผด็จการเผลอๆเขามีการกระจายอำนาจดีกว่าประเทศที่เป็นประชาธิปไตยอีกแต่เขาหยุดอยู่แค่การกระจายอำนาจทางการบริหารหมายถึงว่าเขาไปไม่ถึงการกระจายอำนาจการเมืองหมายความว่าถ้ามันไปถึงการกระจายอำนาจการเมืองเนี่ยคนในพื้นที่เนี่ยเขาจะต้องได้ปกครองตนเองตัวผู้บริหารจะต้องมาจากเขาเขามีสิทธิ์ออกประชามติเขามีสิทธิ์กำหนดอนาคตของตัวเองอันนี้คือการกระจายอำนาจการเมืองซึ่งในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยก้าวหน้าเนี่ยมันไปถึงตรงนั้นแล้วคือการกระจายอำนาจการเมืองหมายความว่าแม้กระทั่งการจะตัดสินใจเรื่องเล็กเรื่องน้อยจะขึ้นราคาค่าธรรมเนียมขยะอะไรเงี้ยสุดท้ายมันจะย้อนกลับมาถามหาประชามติจากประชาชนหมดอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือมันมีการกระจายอำนาจการเมืองขณะที่ในประเทศที่ผมบอกว่าแม้กระทั่งเป็นคอมมิวนิสต์แต่ว่ากระจายอำนาจอย่างมากอย่างจีนอย่างเงี้ยเราพูดได้ว่าจีนกระจายอำนาจมากแต่มันเป็นการกระจายอำนาจแบบอ่อนสุดในการกระจายอำนาจทางบริหารก็คือมันไปไม่ถึงการกระจายอำนาจที่มันมีชั้นของมันในกระจายอำนาจบริหารก็จะมีชั้นอีกเรื่องแบ่งอำนาจเรื่องมอบอำนาจเรื่องการยกอำนาจโอนอำนาจในจีนแบบที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นการกระจายอำนาจค่อนข้างจะยังไปไม่ไกลอ่ะแต่ว่าในแง่ภาพรวมของจีนอย่างเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพการกระจายอำนาจทางการคลังในจีนเองอ่ะงบประมาณที่อยู่ในมือของมณฑลอยู่ในมือของอำเภออยู่ในมือท้องถิ่นของจีน
ค่ะ ค่ะ
60-70% เยอะกว่าเกาหลีใต้เยอะกว่าเยอรมันเยอะกว่าหลายประเทศอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเขามีการกระจายอำนาจทางการคลังสูงแต่ว่าสุดท้ายแล้วถามว่าคนจีนได้เลือกผู้ว่าการมณฑลไหมคนจีนก็ไม่ได้เลือกคืออาจจะเลือกแหละแต่ว่าเลือกภายใต้เงื่อนไขภายใต้ผู้สมัครที่แคนดิเดตพรรคเขาส่งมาก็ได้เลือกจากมี4ตัวเลือกก็ต้องเลือกจากเท่าที่เขาส่งมาถ้าเราแบบใจแบบอยากจะลงไปแข่งขันเขาก็ไม่ให้ลงเพราะว่าคนที่จะลงได้ก็ต้องเป็นคนที่พรรคคอมมิวนิสต์เขาอุ้มชูดังนั้นจีนไม่มีการกระจายอำนาจทางการเมืองแต่ว่าจีนมีการกระจายอำนาจทั้งทางการคลังและกระจายอำนาจทางการบริหารค่อนข้างสูงแต่ว่าในการบริหารอย่างที่ผมบอกนะมันมีชั้นย่อยตั้งแต่อ่อนสุดคือแบ่งอำนาจอย่างเงี้ยแบบที่เราเห็นกรณีของส่วนภาคของไทยเนี่ยคือการแบ่งอำนาจไปจนถึงการมอบอำนาจและการโอนอำนาจการโอนอำนาจนี่คือเอาอำนาจที่เป็นของส่วนกลางเนี่ยไปสู่ที่ท้องถิ่นแบบมีอำนาจเต็มไอ้แบบนี้ถือว่าเป็นที่สุดแล้วของการกระจายอำนาจการบริหารซึ่งของไทยมันก็ไม่ไปถึงตรงนั้นนะหลายเรื่องถ้าไปไล่ดูกฎหมายสุดท้ายแล้วมันจะมีบั้นปลายที่ไปอยู่ส่วนกลางผมยกตัวอย่างเช่นอย่างเรื่องผังเมืองอย่างเงี้ยนะครับท้องถิ่นล่างแทบตายสุดท้ายก็ต้องเอาไปเข้ากรรมการผังเมืองอาจจะมีกรรมการผังเมืองจังหวัดผู้ว่าเป็นประธานแล้วก็ไปเข้ากรรมการผังเมืองระดับชาติอีกทีหนึ่งของกรมโยธาสุดท้ายอันนี้ก็คือหมายความว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ไม่ได้ยกอำนาจให้ทั้งหมดคุณก็ยกอำนาจแค่การทำนะครับแต่สุดท้ายอำนาจตัดสินใจเนี่ยมันอยู่ที่ส่วนกลางอยู่ดี
อืม ค่ะ การที่นโยบายมาจากส่วนกลางมันทำให้แต่ละท้องถิ่นไม่สามารถแก้ไขปัญหาของตัวเองได้ทีนี้อาจารย์พอจะมีกลไกไหนไหมคะที่ประชาชนจะเข้าไปมีสิทธิ์ในการกำหนดนโยบายหรือว่าท้องถิ่นเอาเป็นโมเดลของต่างประเทศหรือว่ากลไกที่มีอยู่ณปัจจุบันของไทยก็ได้ค่ะ
เรื่องการมีส่วนร่วมในระดับท้องถิ่นเนี่ยหลักๆมันก็จะมีขั้นแรกสุดเนี่ยก็คือการไปเลือกตั้ง แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยมันไม่ได้มีเลือกตั้งแล้วจบเขาก็ให้เครื่องมือที่เพิ่มเติมแต่ว่าของไทยมีไหมมีแต่ถามว่าใช้ได้เห็นผลไหมไม่ค่อยนะครับเนื่องจากเราไปวางเงื่อนไขที่มันเวอร์คือเครื่องมือแรกคือไปเลือกตั้งก็ระหว่างเลือกตั้งเนี่ยคุณทำอะไรได้อีกคุณก็สามารถเสนอกฎหมายแต่ว่าของไทยเนี่ยท้องถิ่นมีอำนาจน้อยเนาะอย่างที่ผมบอกท้องถิ่นถ้าออกข้อบัญญัติอย่างเงี้ยหรือว่าออกเทศบัญญัติเนี่ยโทษปรับเต็มที่ที่ท้องถิ่นจะไปใช้ในการกำราบคนเพื่อให้ปฏิบัติตามตัวเองแค่1,000
ค่ะ
บาทนะครับคือหมายความว่าสภาพบังคับของมันเนี่ยมันจะไม่สามารถจะไปบังคับอะไรได้เลยคือปรับ1,000 บาทนะนั่นคืออำนาจที่ท้องถิ่นจะมีแล้วก็ต้องไปดูกฎหมายว่าให้อำนาจไหมเนาะอันที่2ก็คือไปเข้าชื่อเสนอกฎหมายซึ่งต่างประเทศเนี่ยโอ้โหมันตรงเนี้ยมันแบบคึกคักมากคือพูดง่ายๆคือเคยเห็นตัวอย่างบัตรเลือกตั้งของในบางท้องถิ่นของอเมริกาเงี้ยบัตรเลือกตั้งมันยิ่งกว่าข้อสอบที่เราไปสอบ
ค่ะ
OMR เนาะถ้าเป็นข้อสอบช้อยอะนะครับคือมันไม่ได้ถามว่าแค่คุณเลือกใครอะมันเลือกเยอะมากนอกจากเลือกนายกเนี่ยมันเลือกไม่รู้กี่ตำแหน่งแล้วนอกจากเลือกเยอะแยะมากมายเนี่ยมันยังถามว่าเรามีความคิดเห็นต่อเรื่องนั้นเรื่องนี้ยังไงที่มีคนเสนอเข้ามาจะแก้กฎหมายนั้นกฎหมายนี้ก็หลายเรื่องเนาะการขึ้นภาษีบางทีเขาไม่ให้สภาตัดสินใจแทนประชาชนคือเขาจะบังคับเลยว่าถ้าจะเป็นเรื่องการขึ้นภาษีเนี่ยคุณต้องเอาย้อนกลับมาถามประชามติดังนั้นการลงเลือกตั้งของเขาเนี่ยในแต่ละรอบเนี่ยมันจึงเต็มไปด้วยการโอ้แบบเหมือนทำข้อสอบแล้วก็ตำแหน่งที่มาจากการเลือกตั้งมันเยอะนะครับคนดูแลห้องสมุดก็ต้องเลือกบอร์ดโรงเรียนก็ต้องเลือกสารพัดตำแหน่งยังไม่พอมันก็จะกับว่าแบบสำรวจความคิดเห็นว่าคุณเอาด้วยไหมกับกฎหมายที่มีคนเสนออย่างเงี้ยอันนั้นคือช่องทางที่2ช่องทางที่3คือการถอดถอนนักการเมืองหรือที่เขาเรียกว่า
อืม ค่ะ
recall นะครับคือเมืองไทยมีเนาะแล้วก็ทำมาประมาณ10กว่าครั้งแต่ว่าสำเร็จไม่เกิน4ครั้งถามว่าทำไมไม่สำเร็จเพราะว่าเราตั้งเงื่อนไขสูงมากคือกฎหมายเราเนี่ยไปบอกว่าถ้ามีการลงมติถอดถอนคนที่เป็นนักการเมืองออกจากต้องมากันเนี่ยครึ่งหนึ่งสมมติว่าหมู่บ้านเรามี100วันที่เขามาเนี่ยต้องมา50เนาะแล้วใน50เนี่ยจะต้องเห็นด้วย3ใน4มันก็ปาไปเกือบ 40อ่ะ3ใน4ของ50คือถึงจะสามารถขับไล่เขาออกจากตำแหน่งได้มีการทำแบบนี้ประมาณน่าจะใกล้ๆ10ครั้งสำเร็จสัก4ครั้งเนี่ยแหละจังหวัดที่สำเร็จเยอะคือชัยภูมินะครับผมก็ไม่รู้เป็นแฟชั่นหรือเปล่าแต่ว่ามันเกิดขึ้นแห่งต่อแห่งเลยที่ชัยภูมินะครับนี่ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งเนาะเครื่องมือหนึ่งที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองแต่ว่ามันก็จะมีเครื่องมืออื่นเต็มไปหมดก็คือมันอาจจะต้องมีเรื่องของตัวของแอปพลิเคชันตัวอะไรที่มันสามารถให้ประชาชนสะท้อนเรื่องของปัญหาบางที่เขาก็จะมีแอปเลยนะฮะในตัวแอปเนี่ยมันก็เป็นแอปเดียวตอบโจทย์แบบบางพรรคการเมืองเสนอเนี่ยคือเป็นแอปเดียวตอบโจทย์เลยว่าคุณจะร้องเรียนคุณจะเรียกคุณกดปุ๊บเนี่ยแอปเนี่ยมันจะครับคุณอยากดูข้อมูลท้องถิ่นเนาะอย่างอเมริกาเขาก็จะเปิดข้อมูลหมดยกตัวอย่างเช่นเขามีปัญหาเรื่องหิมะคนก็ต้องการอยากรู้ว่าไอ้รถที่จะมาตักหิมะเนี่ยมันจะมาทำหน้าที่วันเวลาทำถนนไหนอะไรยังไงเพราะรถมันมีจำกัดคนเขาก็จะวางแผนการเดินทางถูกข้อมูลพวกนี้ขึ้นเว็บหมดเลยขึ้นแอปพลิเคชันเนาะหมายความว่าท้องถิ่นจะไปทำอะไรอะไรยังไงเนี่ยเขาก็อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้มันดึงการมีส่วนร่วมของประชาชนประชาชนก็จะไปจับจ้องว่าทำจริงไหมคุณตามตารางรถตักขยะต้องมาเวลานี้แล้วถึงเวลาจริงๆคุณมาไหมอะไรเงี้ยเนาะมันอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของผู้บริหารของท้องถิ่นแต่ละแห่งละว่าจะเข้ามาสร้างบรรยากาศในการมีส่วนร่วมทางการเมืองยังไงฮะ
สาม อืม ค่ะ อืม